เจ้าสบายดีท่านพระสมมันมีข่าวข่าวบทความเหตุผลและความจําเป็นภาพวะวิสัยในการก่อสร้สางสินทางรถไฟเลาาจีนมาฝากมาตอนท่านผระสมหนึ่งในใหเห็นถึงความสําคัญของการที่มีสินทางรถไฟเล้าจีนเหตุใ้ข้ับเจ้ามีความรูสึกว่าบทความนี้มีความหมายหลายต่อประเทศเล่าเฮาพอประเทศเล่าเฮาเป็นประเทศที่บม่มีทางออกสู่ทะเลแต่กับประเทศเล่าเฮาเป็นประเทศที เสียผลประโยชน์หลายที่สุดที่ผ่านมาโดยเฉพาะแมนการคนร้นส่งแมนเสียเปรียบหลายการสร้างทางรถไฟอยู่เล่านั้นมันบ่มแมนเป็นเรื่องบังอื่นหรือบ่มแมนเรื่องอยากมีไวเพื่ออวดอ้างเศร้าโลกหรือเพื่ออยากไดนาไดตาของรัฐบาลเล่าแต่อย่างใดแต่มันหากแมนเจตนนร่มขอ้งรัฐบาลเพื่ออยากสร้างพื้นฐานโครงร่างทางด้านเศรษฐกิจกสังคมให้แก่การพัฒนาประเทศศาสตร์ก้าวขึ้นสู่ความเจริญก้าวหน้า ปล่อยประเทศเล่าให้พน้นออกจากสภาพวาดอยพัฒนาลาลัางนั่นเองพวกเขาเบ่งความเป็นจริงภาวะอีไซทั้งด้านภูมิศาสตร์ของประเทศเล่าเฮาประเทศเล่าเป็นประเทศเดียวในแหลมอิโดจีนที่มีชายแดนติดกับทะเลผู้มีประเทศส่วนใหญ่หรือส่วนหลายเหมือนกลัวออกได้กว่า2ถาหรือวส,อส่วนสแมเมนเป็นผู้พาประดงละผู้ดอยสูงสัน้นอันเป็นอุปสรรคให้แก่การคมนาคมการสัญจรไปมาหาสู่กัน การเป็นประเทศมีชายแดนติดกับทะเลเฮดห้ประเทศเฮาดอยและเสียเปรียบห้ยานาประเทศการสวงซิ่งการแข่งขันทางด้านการค้าการส่งออกแมนดอยกลัวเขายางขาดคันเฮดไ้ประเทศของพวกเฮามีความบ่อปางสูงเพราะสินค้าทุกอย่างบ่าว่าจะเป็นทางด้านการกรรมอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวก็ดวนแล้วแต่เสียเปรียบอนเน่องจากขาคนส่งสินค้าไปสู่ตลาดต่างประเทศโดยผ่านทางบก จึงไปหอดทากำปันแมนแพงเรือหลายเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงเห็ยนให้สินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาสูงขื้นขาคงสีภายในประเทศเท่าสูงหลายถับียบเทียบกับนาประาาเทศที่ไกลเคียงโดยทั่วไปแล้วสินค้าเล่าในทองตลาดต่างประเทศจะแพงกว่าของเขาประมาณ 30- า40อร์เหย่อนการข้นทง่งแมียนยูวาอยู่ในโลกนี้มีสนธีสัญญาและสัญญาสากลหลายสบับของสาธรณศาสตร์ เพื่อปกป้องสิขอคบรรดาประเทศบ่ม,มีชายแดนติดกับทะเลแต่โดยทั่วไปประเทศเฮายังถือเอาหลักเอาเปรียบจากหลายประเทศแต่หมักหรือบมอมกักพวกเขาก็ด้อยกว่าเขาอยู่แล้วพอตรงบวกค่าคนทรงเห็ดห้ต้นทุนสินค้าของพัวเฮาแพงกว่าเขาตามสุดก็ต้องแมน่น30%ด้วยเหตุนี้ประเทศของพัวเข้าจริงจำต้องดินลนสู่ต่อพเอพื่อเฮ็ดแนวใดเพื่อให้ประเทศชาสตร์พุดพผลออกประเทศปิดไ้ได มติของประชุมใหญ่ครั้งที่เก่าของพรรคประชาชนปฏิวัติล่าในปี1966ได้รับห้องเอาจินตนาการใหม่ละได้่างแนวทางการเปลี่ยนแปลงกลไกเศรษฐกิจขึ้นใหม่บนพื้นฐานกลไกตลาดพร้อมเดียวกันนั้นรัฐบาลก็เลยดำเนินการปฏิรูปหลายอย่างเผื่อห้องหับและหับมือกับกลไกเศรษฐกิจตลาดอย่างมีหลักการของพรรครัฐบาลได้มีแนวทางนโยบายเห็นความด้อย จุดอ่อนมาเป็นกลาโกาสเซนหันจากสภาพเป็นประเทศที่ปิดมาเป็นประเทศที่เสื่อมจอดหรือบาอย่างหนึ่งก็แมนหันจากประเทศที่่มีเซแลนติดกับทะเลห้กไกลมาเป็นประเทศที่มีทางออกสู่ทะเลและเป็นจุดผ่านโดยด้เปิดทุกแล้วทางว่าจะเป็นทางเหนือไต่ตะเวนตกตะเวนออกจากทิศเหนือลงหอดทิศไต้ของประเทศโครงการก่อสร้างทางลักหรือทางรถไฟแต่เหนือหอดไต่ โครงการกับจีนแต่ตะเวนตกหาตะเวนออกโครงการกับเวียดนามไปทาเฮือวงอา่านในโครงการสังทางด่วนสายต่างๆส่วนตะนวนอยู่ในวิสัยทัศน์ของพรรคพวกเขาทั้งนั้นดังนั้นการสังทางรถไฟจึงบริสุทธิประโยชน์ดังบางบุคคลกลุ่มคนในบางประเทศใช้หายไปซีพวกเขาแต่กลุ่มกันขามพวกเขาจะได้ร้ายกว่าเสียสมไป ก่อนอื่นมดประเทศเฮาจะค่อยๆรุดพ้นออกจากประเทศที่บมีชายแดนติดกับทะเลมาเป็นประเทศที่เสื่อมจอดลายขึ้นการเดินทางไปมาหาสู่กันจะว่องไวได้สะดวกกว่าเก่าละคขาโดยซานก็จะถือนักท่องเที่ยวจากจีนจากประเทศไทยและนหน้าประเทศจะเพิ่มขึ้นอาจจะนําเอาได้ได้มาให้กับประเทศพวกเฮาลรา้ขึ้น่ขาขนส่งสินค้าท่านรถไฟจะถือกวัวท่างรถหลเทา และอย่าลืมว่าในอนาคตโซเจีนจะเป็นตลาดใหญ่ที่สุดสําหรับสินค้าทางด้านการศึกษาและอุตสหาหก,กรรมของพวกเขาพวกเขามีมูลค้าการค้าเพิ่มขึน้นแทนที่ยามไรก็อาศัยแต,ต่ตลาดไทยสแสดงว่าประเทศเฮาจะสามารถรุดพรการขึนกับทางด้านการตลาดและทางด้านเศรษฐกิจกับบางประเทศอันจะพาให้มีการแข่งขันระหว่างพวกเขาหลายขึน้นอันจะพาให้ราคาสินค้าและค่าบริการของพวกเขาลดลงโครงหางพื้นฐานเป็นต้นแมน การคมานาคมการขนส่งสินคาของประเทศเฮาจะดีขึ้นอันเหตุห้ยประเทศของพวกเฮาเป็นทีประทับใจของหนักลงทุนต่างประเทศหลายขึ้นแพดังมีทางรถไฟและมีทางด่วนหลายเสน้นปัสะสุนลาวของพวกเฮาก็จะทันสมัยขื้นพอหรือเยี่ยนหู้และรับเอาสิ่งใหม่ๆหลายอย่างที่ท่านสมัยหลายกว่าเก่าแต่ที่สําคัญกล่วหมูประเทศเล่าเฮาจะลบล้างมุนทินตนเองว่าเป็นประเทศหนึ่งในโลกทีบ่มีรถไฟถึงอย่างไดก็ตาม ผัวเข้าบ,บูบาสจากได้ถึงความท้าทายทดสอบหลายอย่างเช่นราคาลงทืนสูงดังนั้นจึงต้องหยาดเยง,งสูส่วนเห็นหอยทางรถไฟเส้นนีกลายเป็นเศรษฐกิจและมีประสิทธิผลสูงจึงจะสามารถมีกำไรเพื่อพอนหนีการลงทุนในเมือประเทศเฮากลายเป็นประเทศที่เสื่อมจอดแล้วต้องเห็นอะไรเพื่อบ่ให้คนเล่าเฮายืนกังโกเบืองรถไทยรถจีนรถเบียดนามแลนผ่านบานเฮาโดยเฮาบาัได้ผลประโยชน์อยัง ถ้าอยากเข็นเรื่องนั้นได้พวกเข้าต้องสร้างในประเทศเทาไกาเป็นศูนย์กลางการขนส่งโดยจัดให้มีสนามจอดรถและสร้างพักเครื่องโดยสนอสินค้าท่านสมัยหไหลขึ้นในทุกๆภาคของประเทศเทาตอนนี้เขตนครลิวิงจันสวรค์ซีโนลวงพะบางและทาแขกแขวนขมวนไแต่กลายมาเป็นศูนย์กลางโลจิสติกในระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ยังบ่เพียงพ่อยังต้องการแห้งเติมอกีกการเปิดประเทศ จะบอเพียงแต่สินค้าดูลังเขามาประเทศเราเท่านั้นแต่คนต่างประเทศก็จะรลังเขามาประเทศเฮานับมือนับลร้ขึ้นโดยรวมแล้วจะบวกรวบคูณหาแนวใดรก็าตามพวกเฮาเห็นไนว่ามีทางรถไฟแม่นดีกวัวบม่มีอย่างขาดขันมีแต่ว่าพวกเข้าปวงชนเล่าทั้งาศาสตร์ต้องตั้งนาตั้งตากำเอากะลาโอกาสนี้ทำกำไรเพื่อสางพัฒนาประเทศให้จเจริญหงเหืองอย่างบหยุดยัง บทเหตุผลได้คว่วจาเป็นภาวะอวิสัยในการสา่งสินท่ารถไฟเหล้าจีนในห้เข้าในฮับผู้ที่ว่ามีวามหมายอย่างเดือดเสิงในกษัตริย์จีนโดยเฉพาะแมนประเทศาศาสตร์บ้านเมืองเข้าบ่มีทางออกสู่ทะเลมันก็เป็นจุดดนึ่ในการขนส่งสินคา้าเห็ดให้ตน้นขึ้นการขนส่งสินคา้าผลิตภัณฑ์ของเฮาสูงขึ้นในเวลาเอามาขายก็จะเห็ดให้ราคาสูงขึ้นถนันเมื่อเปรียบเทียบกับบรรดาประเทศโดยเฉพาะแมนประเทศไกลเคียง เห็นได้ว่าสินค้าของเฮามีราคาสูงขึนแน่อนอนอยู่แล้วผู้ที่บริโภคผู้ส้มใส่ก็จําเป็นต้องซื้อสินค้าที่ถือลงนั่นเองจะตประส้มนี่ถือว่าเป็นบทความดีๆมาฝากมาตอนขอขอบใจได้หลายนําลูกมึงพวนและขอบใจนํานักสือพิมพ์เราพัฒนาที่ได้เขียนบทความนี้เพื่อให้เฮามีความคิดดีๆเพื่อให้เขามีความหวาดผาบจิตนตนาการได้ว่าพวกเขาควรเหตุอะไรเพื่อจะนําใส่สินทาง รนไฟเล่าจีนนี่สางพ้นประโยชน์ให้แกตนเองในแกประเทศศาสตร์ปันเมื่อห้องเขาให้ได้ไร์ทลายยิงดีขอบคบใจสำหรับการที่ตามภับสมสบายดี